น B จะเป็นโซนที่เรียกว่ามีจุดของประกอบ อีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าประกอบเพจแผ่นเล็ก
ครับ ครับ
ๆ แผ่นโครงสร้างสำเร็จรูปที่เราต้องการให้ไปยึดเกาะกับโครงสร้างต่างๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นงานประกอบเพจจะมี3ทีม
อ่า ลักษณะการประกอบเขาก็คือสามทีมเนี้ยประกอบลักษณะงานเหมือนกันหรือว่าจะมีการไล่
แล้วแต่ค่ะแบบทางผู้บริหารเราก็จะมีแบบมาให้เนาะเขามีแบบมาให้
ก็จะเป็นแบบนี้แหละที่เข้าลายผลิตใช่ไหมก็คือแบบที่เขียนที่ออกแบบตรงนี้ก็คือเหมือนจะเป็นประกอบก่อนยังไม่ได้ มันจะมีเชื่อม
ใช่ค่ะประกอบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
CO อีกอันหนึ่งใช่ไหมพี่ อ่า
ก็เหมือนกันค่ะต้องแปะอย่างนี้แต่ทีมนี้ก็จะละเอียดตรงที่ว่าเขาต้องวัดระยะ ให้ได้
ก็คือตรงนี้ก็คือเหมือนเชื่อมไว้ก่อนให้เข้ารูปร่างเนาะ
ใช่ค่ะ เชื่อไหมคะ
เชื่อมให้เข้ารูปร่างไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีมาเชื่อม
ใช่
CO2 อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
รอยเชื่อม CO2 ว่าเขาเชื่อมครบทุกจุดไหมอันนี้คือจุดที่หนึ่งจุดที่สองก็คือที่ต่อแผ่นเพจออกมาว่า
อ่า
แต่ละแผ่นอ่ะเขาเชื่อมครบทุกจุดไหมอย่างเงี้ยค่ะ
คือทุกจุดเลยที่เป็นรอย
ใช่ใช่ค่ะที่เรา
ต่อของเหล็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่เราประกอบเพจชิ้นเล็กชิ้นน้อยออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไง เป็นไงบ้างพี่ตรงนี้ยากยากสุดตรงไหน
ยากสุดแล้วครับ
ยากสุดตรงไหน
ไม่มีครับ
ไม่มีพี่ชื่ออะไรครับ
เท่ครับ
เท่
ครับ
อ๋อมีพี่เทมือ นี่พี่เทมือเชื่อมของเรานะครับ ถามพี่เท่ว่าตรงไหนยากสุดพี่เท่บอกไม่มียากสักจุดครับ